ฝรั่งนี่น่าจะเป็นฝรั่งขี้นก <laughs> ฝรั่งที่มีคดีความเยอะแยะเลยนะเนี่ย คนนี้ ส่วนเขมรเนี่ยก็ น่าจะมีเอี่ยว แต่ว่าเอี่ยวนี้เบี้ยวหรือจริงไม่รู้อ่ะ แต่น่าจะนำมาสู่คลิปลับ แล้วก็นำไปสู่การยิงกันของไทยกัมพูชา ส่วนไทยอันนี้ชัดเจน นะครับว่า มีส่วนที่จะเข้าไปไล่ฮุบบางจาก การสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็สำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ยังเหลืออยู่ที่ ขัดคออยู่ก็คือการขายหุ้นของประกันสังคมที่จะต้องออกมา ที่เป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยก็เลยทำให้การไล่ฮุบบางจากยังไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ถามว่ามีจริงไหม ก็จริงนะ คำถามว่าทำไมต้องไล่ฮุบบางจาก บางจาก เป็น บริษัทพลังงานใหญ่อันดับ2รองจากปตท. บางจากที่มาถูกไล่ฮุบเนี่ยเพราะไปซื้อเอสโซมาไง อยู่ๆบางจากก็ใช้เงินไปเท่าไหร่ละ 40,000 ล้านไปซื้อเอสโซแล้วตอนนี้ก็เหลือพูดตรงๆก็คือนอกจากปตท.แล้วก็มีบางจากแหละ ที่ เหลืออยู่ก็จะเป็นเชล คาลเท็กซ์ PT อะไรพวกนี้ครับก็ถือว่ารายเล็ก แล้วก็ไม่ได้มีโรงกลั่น เพราะโรงกลั่นที่แท้จริงขณะนี้นะมีแค่บางจากกับปตท.รวมถึงในอนาคต บางจากก็จะดำเนินกิจการคล้ายกับปตท.คือขยายออกไป ต่างประเทศเข้าใจว่าขยายไปแล้วในบางประเทศ แล้วก็อาจจะ มีความน่าสนใจถ้า แหล่งพลังงานในอ่าวไทยซึ่งไม่ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นไทยกัมพูชาเนี่ย เขา ให้มีการขุดเจาะปตท.ขุดเจาะไปแล้วบางจากก็ขุดเจาะได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าบางจากมีขีดความสามารถมีทั้งคลังมีทั้งขายปลีกมีทั้งกิจการกลั่น ก็น่าจะมีกิจการขุดเจาะได้หรือไม่อันนี้ก็ เป็นสมมติฐานหนึ่งที่ ทำไมบางจากถึงใหญ่ขึ้นมาเร็วอันนี้ก็ต้องชื่นชม ฝ่ายบริหารย้อนไปตั้งแต่อดีต คุณพัชระคนที่ตั้งบางจากคนแรกเนี่ยชื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น อดีตประธาน องคมนตรี แล้วเราก็จะได้ยิน อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ความจริงต้องถาม พี่โสพลนะ ยังจัดรายการวิทยุอสมทอยู่เย็นวันเสาร์อาทิตย์ผมยังแอบฟังอยู่นะ นั่นน่ะจะรู้เรื่องบางจากดีแล้วก็ ถัดจากคุณโสพลก็จะเป็นคุณ สิริชัยซึ่งตอนนี้ท่านผันตัวไปทำอะไรไม่ทราบเคยเรียนร่วมหลักสูตรกันอยู่แต่ไม่เจอตัว อีกคนหนึ่งผมจำชื่อจริงไม่ได้คุณจรก็เป็นเพื่อนกัน เคยเรียนกฎหมายมหาชนด้วยกันแต่เสียชีวิตไปแล้ว ถัดมาเนี้ยคุณชัยวัฒน์ซึ่งเป็น CEO 2 สมัยแล้วอันนี้ก็คนเก่งคนดีมีฝีมือ คนนี้เป็นคนเปลี่ยนบางจากจาก ปั๊มเล็กๆไล่ ใช้นโยบายการเงิน แล้วก็วิธีการทันสมัยเนี่ยก็สามารถ ขยายกิจการที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ครับเข้าไปเทค เราจะเห็น ปั๊ม เอสโซใช่ไหมครับที่ขายทั้งหมดพร้อมทั้งโรงกลั่นทั้งปั๊มทั้งหมด 40,000 ล้านเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆหมด ทั่วประเทศ ก็เรียกได้ว่า กิจการ เป็นรองแค่ปตท.อันเดียวหรอครับ ใหญ่ไม่ใหญ่
ใช่ครับ มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับพี่เอ๋ว่าก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจมากที่บางจากเนี่ย จู่ๆก็ไปซื้อเอสโซได้ คือเอสโซเขาก็ตัดสินใจขายกิจการให้บางจากพูดตรงๆภาษาชาวบ้านท่านผู้ชม ทีนี้ก็งงๆอยู่เอ๊ะบางจากก็ตอนนั้นก็ดูไม่ได้ใหญ่อะไร นะครับแต่ว่าก็ไปซื้อเอสโซจนกระทั่งตอนนี้ก็เปลี่ยนปั๊มเอสโซเป็นปั๊มบางจากกลายเป็นว่าตอนนี้บางจากก็คือยักษ์ นะฮะก็คือยักษ์ ตนหนึ่งเหมือนกันขึ้นมารองจากปตท.อย่างที่พี่เอ๋ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ได้มีการลำดับมาโดยตลอดนับตั้งแต่ ซื้อเอสโซหรือว่าจริงๆแล้วการที่จะมาไล่ฮุบบางจากทีหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทีหลังหรือคิดว่ามันมากันตั้งแต่ต้นบางคนบอกมาตั้งแต่ต้น
ก็ อันนี้ไม่รู้ลึกจริงๆครับ แต่ผมพูดเรื่องการซื้อเอสโซเนี่ย อันนี้ต้องชื่นชมว่าเป็นฝีมือนะ ต้องชื่นชมฝีมือของ CEO เขาและกรรมการ บริหารที่เขาตัดสินใจถูกต้อง เพราะกิจการตัว ระหว่างที่เรามีรถไฟฟ้าเข้ามาก็มีคนบอกเอ้ยปั๊มน้ำมันจะตาย นะ ปรากฏว่าปั๊มน้ำมันไม่ตาย และคนก็เห็นอยู่วันนี้ว่าการตัดสินใจเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดก็ยังไม่ได้ไปหมดมันยังกลับมาเป็นไฮบริด หรือกลับมาใช้ REEV แล้วก็ยังใช้ รถสันดาปอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นกิจการของปั๊มน้ำมันที่ มันปรับรูปแบบและมีการขยายสาขาไม่ว่าเขาจะมีเครือข่าย ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊ม มีร้านกาแฟแบบเดียวกับปตท.มีอเมซอนใช่ไหมครับบางจากก็มีอินทนิน เพราะฉะนั้นปตท.มีโรงกลั่นบางจากก็มีโรงกลั่น เพราะฉะนั้นกิจการมันเห็นเขาเรียกอะไรในทางธุรกิจพลังงานมันเห็นกันอยู่อ่ะ ทีนี้เดิมเนี่ย ผู้ซื้อรายนี้ที่เข้ามาเนี่ย ก็เป็นคนไทยที่มีสามีเป็นฝรั่งเนี่ยก็ซื้อไม่เยอะนะแต่ผมเข้าใจว่ามาซื้อช่วงที่หลังจากปตท.บางจากซื้อเอสโซแล้ว คือผมไม่ได้ตามว่าเขาซื้อก่อนหรือซื้อหลังแต่เขาไล่ซื้อมาเรื่อยๆแล้วตอนหลังเนี่ย ก็ไม่แปลกที่คนจะซื้อหุ้นนะถ้าคุณพัชระมีตังค์แต่บังเอิญคุณพัชระกับผมไม่มีตังค์หลายหลายพันหลายหมื่นล้านเราก็ไม่สามารถไปซื้อได้นะหุ้นมันตัวตั้ง34 บาท35 บาทใช่ไหมครับซื้อเป็นล้านล้านหุ้นมันก็เท่าไหร่ล่ะซื้อเป็น10 ล้านหุ้นเท่าไหร่ล่ะให้ได้ 10% น่ะ เขาตอนนี้เขาได้รู้สึกจะ 10-12% ก็ปรากฏว่าเป้าหมายเท่าที่ทราบเนี่ยเขาจะซื้อ 25% 25% มันเท่ากับยึดกิจการเลย มันมีเสียงตั้งแต่เปลี่ยน CEO มีสิทธิ์มีเสียงเป็นเจ้าของอะครับ ทีนี้ถ้าจะซื้อได้เนี่ย มันก็มีกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ แล้วมันก็มีหน่วยงานรัฐ อื่น เข้าใจว่าเป็นกองทุนประกันสังคมและกองทุนอื่นอยู่ นะครับไอ้ที่เขาไล่ซื้อในตลาด มาได้เนี่ย มันก็ส่วนเดียวแต่ว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยที่ยังซื้อไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในข่าวลือ ที่เขาบอกว่า คุณฮุนเซนไม่พอใจ บอกว่าไปซื้อ ได้แค่ 12% แต่ไปเรียกเก็บเงินมา 24% อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้ต้องไปถามคุณเบนจามินดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะคุณเบนจามิน ชื่อเป็นฝรั่งเนี่ยแต่เป็นกัมพูชานะ คุณพัชระเห็นไหมหน้าเขาเป็นฝรั่งใช่ เบนจามินอะไรสมิธเบนจามินบาวเออร์อะไรเนี่ยหลายชื่อเหลือเกินเนี่ยนะ เป็นฝรั่งแหละสัญชาติกัมพูชาเนี่ย แปลกนะ คนเป็นฝรั่งคนเป็น ยุโรปคนเป็นคนผิวขาวเนี่ยไม่ค่อยอยากได้สัญชาติ กัมพูชาลาว ถูกไหมเมียนมา มันต้องมีอะไรสิทำไมถึงอยากได้สัญชาติกัมพูชาแล้วภรรยาก็ไม่ใช่คนกัมพูชานะ
คนนี้ใช่ไหมครับ เบนจามิน มาเออร์เบอร์เกอร์คนนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็นคล้ายๆกับ ทำหน้าที่เยอะแยะมากมายหลายอย่างแต่ว่าเอาเรื่องสัญชาติก่อนว่าได้สัญชาติกัมพูชาแล้วอยากสละสัญชาติกัมพูชา
มาเป็นสัญชาติ
อยากมาได้สัญชาติไทยซึ่งปรากฏว่า รัฐบาลไทยกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆเนี่ยจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้ให้สัญชาติไปซึ่งตอนนี้เนี่ยหายไปเลยจากวงการตอนนี้กำลังตามตัวอยู่ว่าเอ๊ะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรคนเดียวกันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีเป็นคน ฝรั่งผิวขาวจากแอฟริกา มีภรรยาเป็นคนไทย
ฮะ
แต่ทำไมได้สัญชาติกัมพูชาก็ไม่รู้ สัญชาติแอฟริกาใต้ ก็ได้เครดิตดีนะ ไม่ใช่เครดิตไม่ดีนะฝรั่งผิวขาวเนี่ยได้สัญชาติไทยก็ดีกว่าแต่ทำไมไม่เอาสัญชาติกัมพูชาล่ะ
มันเป็นเพราะว่าเขาต้องไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาวุฒิสภาที่ฮุนเซนตั้งเขาคือเขาก็ไปสนิทสนมกับทาง ฮุนเซนไม่ใช่เหรอประมาณนั้นไหมฮะว่าเพื่อที่จะได้อะไรต่างๆก็เป็นคนสัญชาติกัมพูชาก็จะได้ดีแคลร์กันได้
ก็เห็นคนที่ไม่ได้เป็นสัญชาติกัมพูชาก็เป็นที่ปรึกษา คุณเซนนะคุณทักษิณไง หรือตอนนั้นจะเปลี่ยนสัญชาติ
อ่า
ผมก็ไม่รู้
เอา โอเคไม่เป็นไรคือเอาว่าท่านผู้ชมเราเริ่มจากคนนี้ก็แล้วกันนะฮะฝรั่งซึ่งเดิมเนี่ยสัญชาติแอฟริกาใต้แล้วก็มาได้สัญชาติ เขมรก็มาใกล้ชิดกับทางฮุนเซนในขณะเดียวกันนะฮะ มาเออร์เบอร์เกอร์คนนี้ก็บอกว่าใกล้ชิดกับคุณทักษิณนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะนี่คือตัวละครคนสำคัญนะท่านผู้ชมตัวละครคนสำคัญเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเขาบ่อยฉะนั้นเนี่ยเอ่ยชื่อตรงนี้เอาไว้ก่อนทีนี้อยากจะกลับมาถามเรื่องสำคัญสำคัญหน่อยว่าการที่จะไล่ฮุบไล่ ซื้อหุ้นบางจากนี่มีลักษณะในทำนองอยากจะฮุบเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะ 25% ก็ตามทีนะครับซึ่งต่อไปก็จะมีอำนาจนะครับมากขึ้นมันเพราะอะไรเขาอยากจะได้บางจากไปประมาณไหนบนข้อสมมุติฐานประมาณไหนพี่เอ
โอ้ก็อันที่หนึ่งเลยคือ ห้ากลุ่มที่มันเป็นเรื่องสำคัญของโลกยังคงอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน เรื่องธนาคาร เรื่องสาธารณสุข เรื่องของอะไรอ่ะ ไอ้ก่อสร้างที่ดินทั้งหลาย real estate ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเทคโนโลยี AI สื่อสาร ไอ้พลังงานมันเป็นหนึ่งตัวในสิ่งที่สร้างรายได้มหาศาล ดูง่ายๆนะCEO ทั้งหลายเนี่ย ของบริษัทปตท.และบริษัทในเครือ อาจจะรวมถึงบางจากด้วยหรือไม่นะ ก็มีทรัพย์สินกันตอนเป็นรัฐมนตรีนี่ก็ declare คนละเป็นหลายร้อยล้านนะ เดี๋ยวดู declare ท่าน CEO ก็ไม่แปลกเพราะผลตอบแทนมันสูงมากนะครับอันนี้เป็นทั้งโลก ส่วน ยิ่งเป็นเจ้าของผู้ถือหุ้นนะ ผมยกได้ไม่เสียหายหรอก อย่างคุณสารัตน์รัตนาวดีเนี่ยขออภัยที่พาดพิงนะ แกใช้ กระตั้งบริษัทกราฟ ตอนอายุ 29 มั้งครับ ผ่านมา 30 ปีเนี่ยแกขึ้นเป็นเศรษฐีอันดับ น่าจะอันดับ 3 ของประเทศไทยนะ 2 แล้วเหรอครับโอ้ไม่รู้ละอันดับแต่รวยมากอ่ะ เห็นไหมนี่คือแค่แกมีธุรกิจของโรงไฟฟ้ากราฟนะพลังงานมันรวมถึง น้ำมันแก๊สไฟฟ้าอะไรหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าประเด็นแรกทำไมเขาถึงมายุ่งกับธุรกิจพลังงาน ก็มันเป็น1ใน 5 กลุ่มใหญ่ ที่ ทำรายได้สูงสุด แล้วอย่าลืมว่าพลังงานเนี่ย สร้างสงครามโลกมาแล้วนะสร้างสงครามตะวันออกกลางเนี่ยนะในคูเวตในอิรักในซาอุดิอาระเบียมันมาจากมันไม่ได้แย่งเกลือกันเหมือนสมัยโบราณแล้วตอนนี้มันแย่งแหล่งพลังงานกัน นะครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมครับว่ามันเกี่ยวกับพลังงานที่จะเกี่ยวข้องในอ่าวไทยด้วยเลยไหมเอาเจาะจงเลยถามเจาะจง
เอาตรงๆเลยนะผมสงสัยชัดเลย
เออ
เอาว่า ถ้าวิเคราะห์กึ่งข้อมูลขณะนี้เนี่ยยืนยันว่าใช่ บางจาก อาจจะถูกสร้างให้ เป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ในอ่าวไทย ได้ ถูกไหมก็เมื่อกี้เราไล่โครงสร้าง
แต่บางจากไม่มีนี่นะบางจากมีโรงกลั่นก็จริงเหมือนปตทก็มีโรงกลั่นแต่ปตทเนี่ยเขามีผลิตและสำรวจก็คือมีปตทสผแต่ว่าบางจากเนี่ยไม่มีแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมเป็นบอร์ดให้ผมจะตั้งบริษัทบางจากสผให้
หรือมี อ๋อ
อาทิตย์หน้า
อ๋อ
<laughs> ไม่เห็นยากเลยคุณหมู
อ้อๆ เออๆ
วิศวะรับสมัครแป๊บเดียว มีความเข้าใจในเรื่องพลังงานอยู่แล้ว
ครับ
ก็ดึงตัวผู้บริหารจากปตท.ก็ได้
อืมๆ
<coughs>
อา
จากที่ไหนก็ได้ในโลกเชฟรอนก็ได้โทเทลก็ได้
ครับอันนี้คือความสำคัญนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมคนถึงอยากได้บางจากนะครับ แต่ทีนี้เอามาดูซิตามพาดหัวของเราเนี่ยใครกันแน่อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เขมรฝรั่งไทยใครกันแน่อาจจะมีมากกว่านี้เราก็ไม่รู้นะครับ ดู เส้นทาง ดู connection ดูอะไรต่างๆแล้วใครกันแน่หรือรวมๆกันอยู่
คือผมเล่าอย่างนี้ครับเรื่องนี้หาตัวจับยาก จนบัดนี้เรายังหาตัวจับไม่ได้เลยนะว่าไอ้ตอนขายหุ้นปตท. 1 นาที 07 วินาทีเนี่ย ใครเป็นมาเฟียที่ได้ไป แต่ผมมาได้ยิน คนหนึ่งเล่าให้ผมฟังนะ แกได้ไปประมาณ 2-3 ล้านหุ้น แกได้ไปไม่กี่บาทแกได้กำไรไป ประมาณสัก 300-400 ล้านบาท หุ้นปตท.ขณะที่ขาย1 นาที 07 วินาทีเนี่ย เกิดขึ้นที่ประชาชนน่ะคุณพัชระผม ตอนนั้นก็เป็นนักข่าวก็อยากจะพยายามไปขึ้นทะเบียนนะเขาเหมือนกันนะ ไม่ได้สักหุ้นหนึ่งอ่ะ มันหายแวบไปอยู่ในมือนักการเมืองหมดตอนหลังมันรู้อยู่ในมือครม.รัฐมนตรีในสังกัดของพรรคใหญ่ขนาดนั้นอยู่ในมือสว กลุ่มก๊วนที่เข้าไปร่วมโหวตองค์กรอิสระทั้งหลายอดีตนายทหาร คนหนึ่งที่เคยร่วมการรัฐประหาร แล้วเป็นสวไม่เอ่ยชื่อท่านนะท่านเสียไปแล้วท่านเล่าให้ผมฟังว่าโอ้โหเฉพาะท่านอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เปลี่ยนได้ยังไงชีวิตเปลี่ยนนะได้หุ้นปตท.กำไรตั้ง70 ล้านนะ ไม่เข้าสังกัดเขาได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นก็ย้ายสังกัดกันเป็น120คนน่ะ ก็เลยทำให้องค์กรอิสระบิดเบี้ยวหมดทั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ บกพร่องโดยสุจริตกกต.ก็เนี่ยเห็นไหมหนาห้าห่วงติดคุกติดตารางกัน ทุกคนตัดสินคดีเละเทะหมดองค์กรอิสระ ก็มาจากหุ้นปตท.ที่มีมาเฟียที่ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นเงามืดที่คุณพัชระเขียนสองคนนี้ป่ะ แล้วยังเป็นคนนั้นอยู่นะผมว่ายังเป็นอยู่นะไอ้กลุ่มมาเฟียพวกนี้ ยังมีชีวิตกันอยู่ทุกนั้นเลยนะครับ
แล้วมาบางจากยังไง
มันยังอยู่ในปตท.ด้วยนะ แล้วมันก็มาบางจากด้วยนะ <laughs> อย่าคิดว่ามันจะไม่มานะ
แล้วจะร่วมมือกันยังไง
กิจการใดก็ตามที่มีเงิน
อือฮึ
และเม็ดเงินมันไหลเป็นวินาที มันไหลเป็นก๊อกน้ำอ่ะมันไม่ใช่น้ำแต่มันเป็นน้ำมันเป็นแก๊สเลยนะ กลิ่นเหล่านี้เนี่ย
ฮุน
มันวิ่งมาหมดละมาเฟียพลังงานอ่ะ
ฮุนเซน
จะมาเฟียไทยมาเฟียเขมร
มา มา อืมครับ
มาเฟียฝรั่งหัวดำหัวขาว
ฮุนเซนมาจอยยังไงอะ ฮุนเซนมาจอยยังไงอะพี่เอ๋ประมาณไหนอะที่บอกว่าฮุนเซนไม่พอใจว่าไปอะไรนะ
ไอ้นี่นะ
12% แล้วไม่ถึง 24% เนี่ย
อันเนี้ยผมก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งข่าวเนาะผมก็ไม่ได้สามารถจับเบนจามินมานั่งจับเข่าคุยกันถามได้เหมือนที่ไปกินกาแฟกันที่โรงแรมไหนสักคนนะอันนั้นก็อาจจะถามมันได้เฮ้ยเอ็งซื้อ 12% เอาตังค์คุณเซนมา 12% แล้วมาซื้อหุ้นได้แค่ 12 ได้ยังไงอ่ะแสดงว่ารับเงินมา 24% ดิทำไมมาซื้อได้แค่ 12 ล่ะ หุ้นวันนี้มันถูกซื้อไป 12% อีก 12% ที่ ก็พูดได้ง่ายว่าเอาเงินมาสองทางอ่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าคุณเซนก็เลยทวงเงินคืน นะครับ เมื่อไม่ได้หุ้นก็เอาเงินคืนสิ ที
อา
นี้ลองไปนึกภาพ 50-50 ในแหล่งพลังงานอ่าวไทย ช้าๆนะ แผนที่สัมปทานพลังงานเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2510 มันก่อน 2516 ที่มีพระบรมราชโองการ ประกาศเขตไหลทวีปของไทยด้วยนะ 2510 เนี่ย Facebook ผมย้อนหลังไปสักปี2ปีจะมีอยู่ เดี๋ยวว่างผมจะส่งให้คุณหมูดูมันเป็นประกาศ แปลงสำรวจอ่าวไทยทั้งหมด ที่ให้มีการสำรวจสัมปทานน้ำมันและพลังงานในอ่าวไทยปี 2510 นะ แล้วระหว่างนั้นเนี่ย 2515 เนี่ย จอมพลลอนนอนซึ่งเป็น สมุนอเมริกา ปกครองกัมพูชานะครับปกครองกัมพูชาก็ประกาศเขต ไหล่ทวีป200 ไมล์ทะเลออกมาไง ที่เรียกว่าเส้น19เท่าไหร่อ่ะปี2515แล้วกัน โดยไม่สนใจเลยประกาศยิงตรงจาก หลัก73ผ่าครึ่งเกาะกูดมาเข้ามากลางอ่าวไทยแล้วตีวกลงข้างล่าง ฉันลากเส้นแบบตามใจชอบเข้ามาเพื่อจะมาฮุบแหล่งพลังงานไง เพราะว่าไอ้ปี2510เนี่ยมันมีการสำรวจพลังงานแล้ว เมื่อ50กว่าปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีเทคโนโลยีดาวเทียมแล้ว เขาจรวดอพอลโลไปต่างไปดาวดวงจันทร์แล้วใช่ไหมปีเท่าไหร่2511 12อ่ะอพอลโล11ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐก็มีเทคโนโลยีสำรวจพลังงานแล้ว ก็ผมเลยเชื่อว่าข้อมูลผมคือลอนนอนก็เลยประกาศทั้งที่ประเทศกำลังเกิดสงครามนะกำลังจะสูญเสีย ถูกเขมร ไล่ฆ่ากันอยู่แล้วนะตอนนั้นนะยังประกาศเขตทางทะเลออกมาเพื่อฮุบอ่าวไทยครึ่งหนึ่งไว้ก่อน ที่เป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันที่ว่าเป็นแหล่งพลังงานคนละครึ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออเมริกาซึ่งมีเชฟรอนมียูโนแคลมีอะไรรู้และพวกนี้ก็มาขุดในฝั่งไทยไปแล้วได้สัมปทาน ที่ฝั่งไทยไปแล้ว และไอ้ฝั่งที่ยังเหลืออยู่เพราะมันยังตกลงกันไม่ได้ระหว่างไอ้เส้น25พ.ศ. 2516ของลอนนอนกับเส้นพ.ศ. 2516ของไทยที่จอมพลถนอมประกาศ มันก็เลยเกิดที่เรียกว่าพื้นที่อ้างเขตทับซ้อน ที่จะมีคนพยายามไปแบ่งคนละครึ่งไง และผมต่ออีกนิดนึงจะได้เข้าใจว่าไอ้แบ่งเงินคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณเซนบินมาพบคุณทักษิณ โดยบินด่วนมาตอนที่คุณทักษิณมาอยู่บ้าน แล้วมากินน้ำมะพร้าวกันใช่หรือไม่ มันจะมากอดกันกลมอะไรก็คุณทักษิณบอกว่าคุยกันโทรศัพท์ทุกวันนะคุยกันได้อะ ทำไมต้องวิ่งมาหามันมีอย่างเดียวคุณหมู มันต้องลับมากไม่ให้ใครได้ยิน คุยกันสองคนแล้วมีการระบบตรวจจับการดักฟังแล้ว ว่าไม่มีนะห้องนี้ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกตรวจให้สรพสันติบาลมาตรวจแล้วไม่มีดักฟังนะเราถึงจะคุยเรื่องลับกันสองคนได้ ผมไม่รู้ว่าเรื่องลับคืออะไร แต่ก่อนหน้านั้นผมได้ข่าวลือ นานแล้ว ประมาณสักเกือบ2 ปีที่แล้ว ข่าวลือนี้ เป็นข่าวจากปากของอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เล่าให้ผมฟังว่า ในปัญหาของพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ที่เขาเรียกทับซ้อนซึ่งผมไม่ยอมรับเนี่ยเพราะผมถือเป็นพื้นที่อ่าวไทยเนี่ย มีการไปตกลงที่เรียกว่า MOU 44 43 ไม่ต้องพูดนะทางบกนะแต่มันจะยิงมาทางทะเลเนี่ย44เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไทยเสียเปรียบทางทะเลชัดเจน โดยคุณเซนแนบแผนที่1:200,000ไว้เนี่ย ที่ท่านก็เห็นว่าต้องยกเลิก เพราะอะไร เพราะว่าฮุนเซน จากเคลมบอเดียเนี่ยก็จะมาเคลม พลังงานของเราด้วย จากการ MOU 44 นี่แหละ เพราะฮุนเซน ก็ขายสัมปทานนี้ให้กับฝรั่งไปแล้ว บริษัทในหน้าที่ขายไป เป็นของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต จะมีฝรั่งหัวขาวหัวดำไปร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ คุณหมูลองเดาที่ว่ามีคนไทยไปหุ้นไหมผมเดาว่ามีนะ ไอ้แก๊งมาเฟียพลังงานเนี่ยและไอ้แก๊งธุรกิจการเมืองเนี่ยมันต้องไปหุ้นด้วย บริษัทนี้ อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง เล่าให้ผมฟังว่า ค่านายหน้า 5,000 ล้าน US
เฉพาะค่านายหน้านะ
แต่ ใช่แล้วก็ประมาณ 150,000 160,000 ล้าน
ขายเขาเรียกว่าขายสัมปทานของฝั่งของเขมร
ใช่ ขายสัมปทานของไทย ที่เขมรเคลมไป
ที่คิดว่าจะได้ คือที่คิดว่าจะได้เอาไปขาย
ที่คิดว่าจะได้ที่คนไทยบางคนบอกเอาไปคนละครึ่งนั่นแหละ ค่าในหน้า 5,000 ล้าน US ผมพูดมา2 ปีแล้วผมยืนยันแหล่งข้อมูลผมยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ว่าบริษัทนี้ไปขายสัมปทาน แล้ว ส่วนบริษัทสัมปทานจะเป็น จบที่ใครไม่รู้จะย้ายไประหว่างเชฟรอน ที่อเมริกาเข้ามายุ่งในกัมพูชา หรือจะเป็นฝรั่งเศสโทเทลที่มาครองเข้ามายุ่ง ผมไม่อาจตอบได้หรือเขาอาจจะแบ่งคนละครึ่งอีกก็ได้ ไอ้ 5,000 นี่อาจจะแบ่งคนละครึ่ง 2,500 เป็นทางอเมริกา 2,500 ไปทาง ฝรั่งเศสก็ได้ แต่สรุป เรื่องทั้งหมดมีมาเฟียพลังงานและนักธุรกิจโกงเมืองไปร่วมอยู่ในขบวนการ ฮุบปตท.ไปแล้ว กำลังจะเอาขายชาติไปฮุบกับกัมพูชา ในฝั่งนู้น แต่คนไทยต้านเยอะ
ห้า 5,000 ล้านเนี่ยได้หรือยังแล้วก็ถ้าบอกว่า5,000 ล้านเป็นแค่ค่านายหน้าเนี่ย มูลค่ามันต้องมหาศาลเลยแล้วมูลค่ามหาศาลนั้นเขาจ่ายหรือยังหรือเขาจ่ายเฉพาะค่านายหน้าหรือมัดจำบางส่วน
คือโดยหลักเนี่ยฝรั่งไม่โง่นะ ตกลงกันไว้อย่างนี้จะ MOU MOA เขาก็มัดจำไปส่วนหนึ่ง ถ้าคุณเอามาได้เรียบร้อยเขาเรียกว่าค่าเปิดซองค่าเซ็นล่วงหน้า เหมือนเวลาเขาจะสร้าง รัฐสภาเนี่ยเขาวางศิลาฤกษ์ก็ชาร์จ 3% ก่อน <laughs> อ้าวหลุดไปเรื่องนี้อีกนะใครรับไปบ้างพอเขาลงเสาเข็มก็อีกราคาหนึ่งจ่ายงวดหนึ่ง พอลงอันนั้นขึ้นหลังคาก็จ่ายงวดหนึ่งไอ้นี่ก็เหมือนกัน 5,000 ล้าน US เนี่ย คุณอาจจะได้ใช้ไปสัก500 ล้านก็ได้ 1,000 ล้านก็ได้ US ที่เหลือยังเบิกไม่ได้จนกว่าคุณจะ เอาสัมปทานมาเอา อ่าวไทยเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าวกัมพูชาไทยให้ได้ก่อน